จริงๆไม่ต้องกระดิกก็ได้ค่ะพี่ยันดง ขอบคุณค่ะพี่ไอซ์
รักข้ามขอบฟ้า รักคือ สื่อภาษาสวรรค์ อาจมีใจ คนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละส่วน ไม่ห่วงเธอมี สัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคน ฟ้า ห่างไกล กันมา แต่ก็ฟ้า เดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมัน สองดวงให้เป็นดวง เดียว ริมฝั่งน้ำพรำพาละมาครู
ก้องคะ
พี่ค่ะ เติมที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะก้อง
กล้องค่ะ
สวัสดีครับ
เอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่ละ
1 2 3
สวัสดีครับ